สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเจออีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่จังหวัดเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าบ้านลาดนะครับผมอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับวันนี้เราก็มาไหว้พระอีกหนึ่งสถานที่นะครับผมเป็นวัดที่อยู่ น่าจะท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศรอบๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับผม แล้วก็อยู่ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา โอเคเดี๋ยวภายในสถานที่วัดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับครับผมสถานที่แรกที่เราจะพาไปนะครับผมก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมขอแก้ไขเมื่อสักครู่นิดนึงนะครับชื่อวัดป่าห้วยลาดนะครับผม ก็เมื่อกี้อาจจะ พูดผิดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะครับก็คือ เจ้าแม่กวนอิมจะอยู่ด้านหน้าของวิวที่ สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงจุดนั้นกันนะครับผม
วัดป่าห้วยลาด ชื่อเดิมชื่อว่าสำนักสงฆ์ห้วยลาด ก่อตั้งขึ้นโดยหลวงปู่ชอบ ฐานสโม และต่อมาได้มีการพัฒนาวัดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน และในปัจจุบันวัดป่าห้วยลาดได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอภูเรือจังหวัดเลย และภายในวัดมีบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง และมีความเงียบสงบ สามารถมาให้อาหารปลา หรือเหมาะเป็นสถานที่พักผ่อนและปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นอย่างยิ่ง ภายในบริเวณวัดถูกตกแต่งเอาไว้อย่างงดงามทั้งศิลปะและการออกแบบที่ผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัว โดยความวิจิตรการตาของงานประติมากรรมอันประณีตภายในบริเวณวัด มีรูปปั้นต่างๆมากมายที่ตกแต่งอยู่ในบริเวณวัด มีมุมถ่ายภาพสวยๆคู่กับงานประติมากรรมมากมาย
ก็จะเป็นป้ายทางเข้านะครับผมเป็นป้ายวัด เดี๋ยวเราก็ต้องเดินขึ้นบันไดก็คือเขาจะต้องให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนพระอุโบสถกันนะ ค่อนข้าง
วัดป่าห้วยลาดจะมีศาลาเฉลิมพระเกียรติที่ตั้งเด่นสง่าอยู่กลางบริเวณวัด ซึ่งจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าชมในทุกวัน
ครับเป็นของรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ ศาลาเฉลิมพระเกียรติจะเปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ 7 โมงถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็คือจะเข้าประตูทางด้านซ้ายนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเจอประตูใหญ่แบบนี้ แล้วก็ไปทางด้านซ้าย
ภายในจะเป็นสถานที่ตั้งของพระสัพพัญญู พระสัพพัญญูเป็นพระประธานสีขาว หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระประธานที่มีขนาดใหญ่ และเป็นพระประธานที่มีสีขาวบริสุทธิ์ สร้างด้วยแร่แคลไซต์ มีนามว่าพระสัพพัญญูรู้แจ้งสามแดนโลกธาตุ ภายในยังมีรูปหล่อพระอริยสงฆ์ พระเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่ได้นำมาประดิษฐานอยู่ภายใน เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้ เคารพบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้กราบไหว้อีกด้วย
ครับผมหลังจากที่เรากราบพระประธานที่อยู่ด้านในแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ออกมาบริเวณรอบนอกแล้วนะ เราก็จะมาดูว่าโดยบริเวณรอบๆของพระอุโบสถเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยครับ ก็ตรงรอบๆอุโบสถนะครับก็สามารถเดินได้นะครับก็จะเป็น แบบนี้เป็นระเบียงนะครับผม บริเวณโดยรอบก็จะเป็นธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง ด้านหลังของพระอุโบสถกันนะครับว่ามีอะไรให้เราได้รับชมกันบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลย นี่นะครับเราก็กำลังจะลงจากพระอุโบสถนะครับผมเพื่อจะไปดู ตามจุดที่น่าสนใจต่างๆนะครับตามจุดที่น่าสนใจก็จะมีเป็นด้านล่างนะครับ นี่เลย เป็นพญานาคนะครับผม เป็นพญานาคอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรงจุดนั้นกัน ซึ่งเมื่อกี้เราก็มารับพลังตรงยินหยางตรงนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไป จุดถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดพญานาคนะครับผม เหมือนจะเป็นพญานาคเจ็ดสีด้วยนะครับผมซึ่งสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันนะครับ
เมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตามากที่สุดก็คือ องค์พ่อปู่พญานาคนั่นเอง องค์พ่อปู่พญานาคเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ อุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา อีกทั้งยังเชื่อกันว่าหากได้มาสักการะองค์พ่อปู่พญานาคแล้ว เสมือนกับเราได้เป็นบันไดสู่จักรวาล นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ผู้มากราบไหว้องค์พ่อปู่พญานาค และคนที่เป็นลูกหลานองค์พ่อปู่พญานาคอีกด้วย
เอาละครับผมอันตอนนี้ก็เป็นมาถึงช่วงสุดท้ายของ คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมยังไงเป็นยังไงบ้างครับที่วัดป่าห้วยลาดที่นี่นะครับผมมีความสวยงามแล้วก็วิจิตรกันเลยทีเดียวแล้วก็มีจุดแลนด์มาร์คจุด ถ่ายรูปหลายๆจุดนะครับผมแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระอริยสงฆ์มีเกจิต่างๆที่เป็นรูปปั้นนะครับผมนะครับอยู่มากมายที่อยู่ในพระอุโบสถนะครับยังไงก็อยากให้สถานที่นี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ เมื่อทุกคนมาที่เลยที่อำเภอภูเรือแล้วก็อยากจะให้แวะมากันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนุ่ยด้วยนะครับผมจะได้มีคลิปดีๆมาลงกันอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย